เผยผลทดสอบ Galaxy S25 Plus บน Geekbench ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite for Galaxy เร็วสุด 4.47 GHz ล่าสุดได้มีการทดสอบ Samsung Galaxy S25 Plus เรือธงตัวกลางของ Galaxy S25 Series บน Geekbench อีกครั้งแล้วครับ โดยรอบนี้น่าจะเป็นการยืนยันได้เลยว่า Snapdragon 8 Elite for Galaxy จะมาแน่นอนครับ โดยจูคารโรฟเบิร์ตได้เผยการทดสอบบน Geekbench ของ Galaxy S25 Plus ที่เผยให้เห็นถึงความเร็ว clock ของ core หลักมีความแรงอยู่ที่ 4.4 GHz ซึ่งมากกว่ารุ่นปกติที่เร็ว 4.32 GHz โดยจอมแม่นรายนี้ได้บอกอีกว่าความเร็ว 4.47 GHz นั้น เป็นความเร็วทดสอบตัวสุดท้ายที่จะใช้ในชิป Snapdragon 8 Elite for Galaxy ครับ โดยทำคะแนน Single Core ได้ที่ 3,160 คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ 9,941 คะแนน ขณะที่รุ่นตัวทดสอบก็จะให้แรมมาที่ 12 กิก รันบนระบบปฏิบัติการ Android 15 ทับด้วย One UI 7 คาดว่า Galaxy S25 Series จะเปิดตัวในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า ซึ่งจะมีรุ่นตัวชิป Exynos ด้วยหรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันอีกทีละครับ